เหยียบใจร่มๆ อ่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ ได้ยังอ่ะ
แล้วทำไมกินน้ำต้องหอมแม่ด้วยฮะ
รักขึ้นมาเชีย
อืม
พอยัง
พอแล้วพอแล้วพอก่อน
เดี๋ยวสำลัก อ๋อ
พอพอ
หิวมาก
พอพอ
ก่อนเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เธอทำแบบนี้ไม่ได้
นี่มา พาไปเดินดูดิไปเดินดูดิ ไปเดินดูบรรยากาศก่อน ไหนไปไหนไปไหน ไหนพาชมดิพาชมดิ พาชมตรงไหน ไหนซอยไหนพาชมซอยไหน เออซอยนี้ป่ะซอยนี้ป่ะของหนูอยู่เนี่ยของหนูอยู่ซอยนี้นี่ ของหนูอยู่ซอยนี้ นี่ทางนี้พาเพลิน <laughs> พาเพลินพาเพลิน พาเพลินไม่โดดไม่โดด <laughs> ไปพาชมหน่อยพาชมหน่อย ไหนทางไหนไปไหนแม่อยู่ไหนอ่ะ หาแม่ก่อน แม่เสร็จหรือยัง อ้าวไปไหนละ คอยเลย คอยเลย ไปหาแม่ดิ
ไปเกาะตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไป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  ไปไปไป ต้องมากิน
เกาะได้ปะ
อ่ะเรายกดิยกก่อนดิ
ฮะ
นี่มางี้มาหาแม่ดิแม่อยู่นี่
เยี่ยมมาก
เออ
อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเกาะได้ไหม อันนี้ของหนู
ถึงแล้ว นี่ให้ป้าดูนี่ของหนูอยู่นี่
อ่ะเอายกแขน
หนึ่งสอง อันนี้ของเขา
อึ๊บ อันนี้ของเขา นี่ของเขา
เอาไปจัดการนะ ภาพนิ่งด้วยนะ
นิ่งด้วยโอ้โหแม่หนักเลยแม่หนักกันดิ
น่าหนักเลย
แม่หนักกันดิ
อ่ะอันนี้
อุ้ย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 ดึงแขนเดี๋ยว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 ดึงแขน มันดึงแขนน้อง
มานี่มาให้แม่ตรงนี้ แข็งแรงเปล่าอ่ะ นี่เอาเท้าไปใส่ตรงนี้
นี่นี่นี่
นี่ใส่ตรงนี้ นี่อุ้มลงไหน นี่ค่ะเพื่อน มา
นี่ก็ของเขา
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 ปล่อยเชือกค่ะ นี่
พาเพลิน
เล่นไม่ไหวแล้วค่ะ ภาพนิ่งค่ะ
ภาพนิ่ง อันไหน ไหน ดูดิเดินไปดูดิอันไหนพาเพลินเคยกินไหน
จบแล้วมั้งคะได้แล้วมั้ง
ลองดูลองเปิดดู เฮ้ยเสียงอะไร นี่ป่ะโอ้ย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 พาเพลินพาเพลินเลี้ยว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 มางี้มางี้มางี้
หลบตรงนี้เดี๋ยวโอเช็ค
ไม่ใช่
ถ่ายรูปไหม
พาเพลินเหนื่อยเหรอ มันเย็นใช่ไหม พาเพลิน พาเพลิน พาเพลิน
ได้แล้ว
นี่
เดี๋ยวตัด
เหนื่อยเหนื่อยไป
โอเค
จบแล้ว
กลับบ้านยังกลับบ้านไหมคะเสร็จแล้วกลับบ้านไหมคะ
กลับบ้านไหมคะ
ไปกลับบ้านไปขอบคุณพี่เขาก่อนโอเค